อ่าสวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับ ตอนนี้ทำผมกำลังทำคลิปแนะนำส่องแนะนำแนะนำรถแต่ละวันใน Marketplace นะผม พยายามจะลงให้ดูทุกวันว่ามีรถอัปเดตอะไรบ้างนะครับผมใน Marketplace ชื่อคลิปมาส่องรถใน Marketplace ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาลองเริ่มดูเลยนะครับผมว่าในตลาดขายรถออนไลน์ที่ใหญ่สุดตอนนี้ผมว่าน่าจะ Marketplace มีทั้งรถบ้านรถเต็นท์ว่ามันจะมีรถถูกใจอะไรยังไงมั่งขอเป็นหลักหมื่นแล้วก็ถ้าแสนก็แค่แสนนิดๆนะผม แค่นั้น เริ่มกันที่คันแรกนะผม Mazda Astina สามหมื่นสอง นะครับผม ประตูไม่มีขอบเลยครับคันนี้ เป็นแนวรถสปอร์ตนะครับผม ก็ Mazda เนี่ยต่อรองราคาได้นะครับผม เพราะว่าเป็นรถที่ไม่ใช่รถตลาดส่วนมากต่อรองราคาได้เยอะก็น่าสนใจนะครับ สามหมื่นสองพัน คันนี้คันแรกที่เราเห็นกันใน Marketplace นะครับผม ต่อมาคันที่สอง บี เอ็ม นกแก้ว นี้เปลี่ยนเครื่องเป็น Toyota แล้วก่อข้าม Toyota ตัวนี้ก็ราคาพร้อมป้ายสวย ราคาจะผมว่าจะต้องดูรถจริงนะเนียนไหม ถ้าเนียนก็สักสี่ปลายๆนี่น่าสนใจนะครับ รุ่นนี้กระจกไฟฟ้าสี่บาน เบาะหนังรอบคันนะผม เกียร์ออโต้ ดูเดิมนะคันนี้ <coughs> ดูค่อนข้างจะเดิม เครื่องพันหกนะครับ เครื่องตัวนี้มี power นะครับผม ไม่ต้องกังวล อ่า แม็กห้ารูนะครับผม สวยงาม แต่ว่าราคาจะสูงไปนิดนะครับ อ่า เบนซ์ตัวนี้ ดับเบิลยู สองหนึ่งศูนย์ <coughs> ปีเก้าเจ็ด ปกติจะอยู่ราคาประมาณ สองแสน ต้นๆนะครับ แต่คราวนี้ประมาณแสนกลางนี่ก็ต้องดูสภาพ ว่าเป็นยังไงนะครับผม แต่ภายนอกก็ยังไม่เห็นตำหนิเลยนะครับ ดูจากรูปต้องไปดูรถจริงกัน อี สองสามศูนย์ นะครับผม มีแอร์ตรงข้างหลังนะครับผม ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับผม คอนโซลสวยงาม เบาะเนี่ยมีแอร์ข้างหลังนะครับผม นี่เปลี่ยนที่รองพื้นมาใหม่หมดเลยนะครับผม เบาะมี memory นะครับ สามตำแหน่ง อ่ะ สวยงามนะครับ <coughs> คอนโซลไม่มีแตกหัก เครื่องเดิม คันนี้ถือว่าสวยมาก กดส่งนะครับ ว่ายังอยู่ไหม อ่ะ ซี สองสองศูนย์ ซี ดี ไอ อ๋อ นี่เป็น เบนซ์ C Class ตัวเก่า แต่ว่าเป็นเครื่องดีเซลครับผม ใครชอบเครื่องดีเซลก็ไม่น่าพลาดนะคันนี้ แต่ราคาจะแรง ไม่แรงก็ทั่วไป แต่ก็ถือว่าแรงแหละ เพราะว่ามันแรงไหม จะคิดว่าแรงไหม ก็อาจจะไม่แรงครับผม เพราะปีมันก็ใหม่อยู่แหละ แต่มันแรงสำหรับคลิปเราครับ คลิปเราเอาแค่แสนต้นๆพอ ก็หลักหมื่น <coughs> เอ อี หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับผม Toyota Corolla สี่หมื่น ไม่เกินสี่หมื่น สามหมื่นเก้า เดิมครับผม สีห้องเครื่องเดิมคันนี้ ไปดูกันต่อ อันนี้ราคาแบบนี้ อ๋อ หลุดจำนำผมว่าแล้ว ก็คือไม่มีเอกสารในการโอนรถนะครับผม ไม่มีเล่มนั่นเองครับ รถหลุดจำ รถที่มันหลุดจำนำมาเนี่ย <coughs> นิสสันซันนี่ บี สิบสี่ ตัวเก่านะครับ สามหมื่นห้า อืม ครบ เบาะหนังนะครับผม แถมของแต่งมากมายนะครับนี่ สามหมื่นห้า ก็ถือว่าถูกนะครับผม ใช้ได้ มีรุ่นไหนอีกเนี่ย สามห่วง สามหมื่นเก้า เกียร์ออโต้ด้วยนะครับผม สามห่วง สามหมื่นเก้า จะติดแก๊ส แอล พี จี นะครับ ขายรถครับ เครื่องติดขับได้ รถอะไรวะ มีรูปเดียว ดูไม่ออกนะครับผม รถนอกกระแสนะครับผม นิสสันเทอราโน่ ทู ยางอะไรไม่มีนะครับ ตามที่เห็น รูปน้อยไปหน่อยนะครับผม <coughs> อ่า นี่กระบะใช้งาน Isuzu อี เอฟ อาร์ นะครับ อ่า ภายในดูดีครับผม โดยเฉพาะไอ้แอร์สองอันนี้ดูดีมาก น่าจะเปลี่ยนมาใหม่นะผม ถ้าติดรถนี่น่าจะพังไปแล้ว เครื่องเดิมนะครับผม ถือใช้ได้ครับ ค่อนข้างถูก มีตำหนิฝาท้ายอาจจะดูเก่าไปหน่อยนึง แล้วก็ตามราคานะผม หกหมื่นเก้าพัน มีบุบบ้าง แชสซีก็ประมาณนึง พอรับได้อยู่นะครับผมในราคานี้ อ่า กระจกมือหมุน แต่ไอตัวหมุนหายไปนะครับ ต้องไปหาใส่กันเอา เป็นแคปนะครับผม หกหมื่นห้าพัน ก็ราคาถือว่าถูกนะครับ หารถถูกกันต่อครับผม เบนซ์ ดับเบิลยู สองศูนย์สอง ซี หนึ่งแปดศูนย์ วิ่ง สองแสนนะครับ แปดหมื่นเก้า ถือว่าถูกนะครับผม เดี๋ยวดูสภาพก่อนดีกว่า ค่อยสรุปว่าถูกหรือไม่ถูก อ่า แต่คันนี้เป็นเบาะธรรมดาไม่ใช่เบาะไฟฟ้านะครับ มาต่อได้สักแผ่นต้นๆนี่ก็ แจ่มนะครับผม ก็ อีคา คันนี้ก็ สี่หมื่นห้าพัน ก็ทั่วไปนะครับผม แต่สภาพภายในนี่คงต้องทำนะครับ Civic ตาโต สี่หมื่น เอกสารหน้าเล่มนี่รู้เลยคือไม่มีเล่มนะครับผม เขียนแบบนี้ Chery คิว คิว นี่รถน่ารักนะผม ปีสิบเอ็ดเนี่ย ปียังไม่เก่าแล้วราคาแค่ห้า เอ้ย หกหมื่น เกียร์ธรรมดานะผม วันนี้มันเลอะอะไรวะเนี่ย เครื่องพันซีซีนะครับ ถ้าจำไม่ผิด ตัวนี้ แล้วก็ เอาติดราคา ถ้า โตโยต้า อัลติสราคาประมาณนี้ส่วนมากจะเป็นรถแท็กซี่มาก่อนนะครับผม อัลติสจะอยู่ใกล้ราคา อัลติส อัลติสรถบ้านเนี่ย ราคาจะอยู่ใกล้เคียงกับ Vios นะครับ จำไว้ครับ ว่าเรทมันจะไม่ห่างกันมากนะครับผม กับ Vios โฉมแรกครับ โตโยต้าท้ายโด่ง สองหมื่นแปดพัน ถูกจังวะ อ๋อ สีภายนอกก็ด้านๆนะครับผม ถ้าไม่คิดอะไรมากเรื่องสีก็ถือว่าถูกนะ แต่ต้อง ต้องดู ต้องดูก่อนว่าสภาพภายในเป็นไง ภายในใช้ได้นะครับผม สองหมื่นแปดพัน ถูก ลักษณะ ดูจากรูปนะครับ อันนี้สรุปจากรูป ยังไม่เห็นรถจริง ต้องไปดูรถจริงกันเอาเองนะครับ ขายขาดทุนนะคันนี้เขาว่างั้น ซี อาร์ วี เจ็ดหมื่นเก้า ซี อาร์ วี Gen หนึ่งนะครับผม ดูไม่ออกว่าเป็น อ๋อ เป็นตัว เป็นตัวเจนแรก เป็นตัวเก่าครับ ก่อนไม่ได้เชนก็คือ ล้อเป็นสี่รูนะครับผม อ่า เครื่องเบนซินหัวฉีดนะครับ ไม่ติดแก๊สนะครับผม ถือว่าถูกมากนะคันนี้ เจ็ดหมื่นเก้า ได้รถ เอส ยู วี คันหนึ่ง แต่ไม่รู้ว่าขับสี่ยังได้อยู่หรือเปล่าครับ ต้องไปดูรถจริงกันนะครับ มีคันไหนอีกบ้าง เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ Suzuki Swift นี่มือสองราคาแสนกว่าบาทถูกมากนะครับเนี่ย รถยังใหม่อยู่นะครับ X-Trail แสนห้านี่ก็ถือว่าถูก ถูกนะครับ คันนี้ถือว่าถูก รถรถรถอะไรมั้ง Avanza แปดหมื่นห้า มันเกียร์ธรรมดานะครับ ใช้ได้นะครับผม ใครชอบเกียร์ธรรมดานี่มีแอร์ราวข้างหลังด้วย ครับผม เป็นรถเจ็ดที่นั่งที่น่าใช้นะครับผม มีอีกไหมเดี๋ยวลองดู อันนี้ผมยังไม่ได้เข้าหมวดยานพาหนะเลยครับ อันนี้ผมดูจากข้างนอก Marketplace เลย Mitsubishi Cedia สภาพสีข้างนอกก็ประมาณเท่าที่เห็นจากรูปครับผมติดแก๊ส แอล พี จี ก็ลดราคาถูกๆก็จะเป็นช่วงปีประมาณนี้นะครับ Mitsubishi Altima ปิดนะครับผม อันนี้เป็นรถนอกกระแสนะ แต่ผมว่ามันดูสวยดีนะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตกันต่อ เฮ้ยคันนี้ใช้ได้เนี่ย เนียนอยู่นะครับ ต่อสักสี่ปลายๆนี่เป็นรถที่น่าใช้เลยครับเนี่ย ก็เพื่อนๆชอบคันไหนก็คอมเมนต์คุยกันนะผม อยากให้หารถคันไหนมาให้ดู ถามมาได้เลยว่ารถรุ่นไหนเรทตอนนี้ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวจะหาจาก Marketplace มาให้ดูว่ามันมีเท่าไหร่บ้างนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมาก อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ